ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กชาวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย้คุณผู้ชม วันนี้นะครับผมก็มาดึกนิดนึงนะก็คือมาแจกประกาศรางวัลนะผู้ชมครับก็คือรางวัลที่พี่บอกไว้ว่าแจกบัตร Garena ทุกวันเสาร์นะครับก็คลิปมาเช้าเขียนไปแล้วว่ากิจกรรมแจกบัตร Garena ก็มีคนเม้น ยู ไอ ดี ไว้อย่างมากมายผู้ชมครับเยอะมากแป๊บนึงบัก นี่ครับผู้ชมผมเคลียร์ไปข้อความไปรอบนึงละก็คือจะมีคนเม้น ยู ไอ ดี ไว้เต็มผู้ชมครับ เอ้ยไม่สุดก่อนสินี่ครับผู้ชม ก็นี่ผู้ชมครับทั้งหมดที่เม้น ยู ไอ ดี มาผู้ชมครับก็เยอะมากผู้ชม แต่ก็ไม่เยอะอย่างที่คิดนะคือเที่ยวนี้คนร่วมกิจกรรมน้อยมากน้อยกว่าเที่ยวก่อนผู้ชมครับก็ความเห็นที่เราตรวจสอบพี่ก็จัดการหมดแล้วผู้ชมก็คือว่าใครที่ว่าโดนบล็อก ยู ไอ ดี เราเนี่ยผม จัดการเปิดให้หมดแล้วผู้ชมครับทีนี้ก็ มาถึงขั้นตอนการสุ่มนะผู้ชมก็คือสุ่ม คอมเมนต์ที่ผมขอไปซื้อบัตร Garena ก่อนผู้ชมก็ ผมซื้อที่เว็บขั้นเทพนะผู้ชมครับเที่ยวนี้ผมจะแจกห้าใบนะแต่ผมจะซื้อเป็นหกใบผู้ชมถามว่าทำไมซื้อหกใบครับพี่ เติมให้ตัวเองใบหนึ่ง <laughs> พอดีว่าพี่ยัง ไม่เติมเอาไอวอลของพี่เลย <laughs> พี่เติมไปแล้วนิดนึงเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรผู้ชมจะได้ไอวอลใช่ป่ะแต่ว่า ของพี่ยังขาดอยู่ พี่ก็เลยมาเติมเพิ่มผู้ชมครับ ขาดกี่บาทพี่จะได้ไอวอลเนี่ยเอ้ย นั่นผู้ชมครับขาดอีก หกสิบป่ะเนี่ย ไม่เลยใครเจ็ดสิบบาทเลยโอ้ ไม่พอ เวลาเดี๋ยวพี่เข้าไปเติมทีหลังแล้วกันท่าน ก็เอาเป็นว่าอันนี้ก็ ซื้อไปสัก ห้าใบก่อนแล้วกันผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ซื้อแจกท่านผู้ชมนะครับห้าใบนะผู้ชมครับสำหรับบัตร Garena นะครับก็ จัดไป ขออภัยกรุณาเติมเงินพี่เติมไปแล้วนะ หรือซื้อไปแล้วเมื่อกี้ โอเคครับซื้อไปเลยหกชิ้นนี่หว่าโอเคผู้ชมครับพี่ก็ซื้อบัตร Garena เป็นที่เรียบร้อยงั้นพี่ก็เติมให้ตัวเองไปก่อนแล้วเดี๋ยว พี่เหลือยังไงพี่ค่อยไปว่ากันอีกทีโอเคแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันผู้ชมครับก็คือจะเติมให้เป็นแบบสุ่มนะอย่างที่พี่เคยบอกว่าเม้น ยู ไอ ดี ไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วพี่จะสุ่ม ยู ไอ ดี มาได้ ยู ไอ ดี ใครคนนั้นก็ได้นะครับผู้ชมห้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าหกห้าหนึ่งหก อันนี้เป็น ยู ไอ ดี พี่นะคือใบแรกพี่เติมให้พี่ก่อนเพราะว่าพี่ซื้อมาหกใบใบแรกพี่เติมให้ตัวเองเพราะว่าพี่จะเอาไอ้นี่เฉยพี่จะเอาไอ้วอลเฉยครับผู้ชม ส่วนอีกห้าใบพี่ได้แจกให้คนดูในช่องนะครับผู้ชมพี่แจกบัตร Garena ทุกวันเสาร์นะครับถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีหรืออยากได้บัตร Garena ฟรีก็คือทุกวันเสาร์น้องก็ มารอรับบัตร Garena ช่องพี่ได้นะครับ โอเคเอาปิดไปเฉย ปิดเฉย ปิดตัวเติมเฉยเลยโอเค นี่ก็เป็นเว็บสุ่มคอมเมนต์นะผู้ชมที่พี่ใช้นะครับพี่ก็จะมาทำการสุ่มคอมเมนต์นะผู้ชมจากอันนี้นะผู้ชมจากอันนี้แป๊บนึงคอมนึงขอ คัดลอกลิงก์ก่อนคัดลอกลิงก์เสร็จปุ๊บเอาลิงก์มาวางปุ๊บ เราจะมาดูว่ามีทั้งหมดกี่คอมเมนต์กันนะครับนี่เลย กด run ไป ห้าสิบแปดคอมเมนต์โอ้โห น้อยมากคือ เที่ยวก่อนมีร้อยกว่าคอมเมนต์เที่ยวนี้มีแค่ห้าสิบแปดพี่บอกแล้วว่าเที่ยวนี้คนเมนต์น้อยมากคุณผู้ชมก็คือคนไม่ค่อยอยากได้หรือยังไงพี่ก็ไม่แน่ใจนะได้มาห้าสิบแปดคอมเมนต์คุณผู้ชมครับก็ มาดูนะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคุณผู้ชมห้าคนนะที่จะได้คุณผู้ชมครับก็คนแรก ใครวะ ใครมาติดตามมา ติดตามมาครับ ขอหน่อยนะคะพี่โอเคครับ ติดตามมาครับขอหน่อยนะคะน้องเป็นผู้หญิงน้องเป็นผู้ชายครับ น้องบอกติดตามมาครับขอหน่อยนะคะ <laughs> แต่ว่าน้องเป็นคนที่ได้นะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวพี่เติมเข้า ยู ไอ ดี ให้เลยนะคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ได้วันนี้ก็ขอไปไวนิดนึงนะคุณผู้ชมรีบหน่อย พอดีว่าพี่เพิ่งกลับจากตลาดมานะครับคนนี้ก็นี่ครับคนที่ผู้โชคดีคนแรกนะคุณผู้ชมชื่อ แอล เอส เอส เอ บวกเก้าเก้าคุณผู้ชมครับนั่นแหละก็เป็นผู้โชคดีที่ได้ใบแรกไปคุณผู้ชมครับก็ จัดไปครับเติมเลยนี่ โอเคเรียบร้อยเติมแล้วคุณผู้ชมครับ อย่างที่เห็นนะครับได้ง่ายๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมคือทุกวันเสาร์มีแจกบัตรเกณฑ์อย่างนี้แน่นอนใครพลาดโอกาสวันนี้ไปวันเสาร์หน้ามาได้ใหม่ครับคุณผู้ชมครับหรือว่าใครที่ได้ไปแล้วโอกาสก็มีนะคุณผู้ชมเสาร์หน้ามาลองใหม่ก็ได้คุณผู้ชมเพราะว่ามันรันเนี่ยคือพี่ใช้ระบบรันนี่เอาอีกคนหนึ่งชื่อ ดี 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 ชื่อคนคุ้นนะสัปดาห์ที่แล้วเราได้หรือเปล่านี่ ก็คือมันมีโอกาสได้ซ้ำชมเพราะมันเป็นโปรแกรมที่ว่ารันนะพี่ไม่ได้เป็นคนเลือกคือถ้าโปรแกรมรันมาแล้วเป็นชื่อน้องคือง่ายว่าถ้าเกิดน้องบอกว่า ทำบุญมาเยอะนิดนึงอะไรอย่างนี้นะผู้ชมครับก็คือว่าก็มีโอกาสได้คือมากระดวงเนี้ยถ้าเกิดได้บัตรเกณฑ์หน้าไปฟรีเงี้ยน้องไปสุ่มปุ๊บน้องอาจจะได้ตัวละครฟรีเหมือนพี่ก็ได้พี่สุ่มแบบนะสามสิบเพชรออกตัวละครเลยอะไรอย่างนี้ อันนี้คุณเพนนะผู้ชม
มันเป็นของแคร์
ก็ ออกจะอยู่ดีโอเคคุณผู้ชมครับมาคนที่สองไปละ ต่อมาคนที่สามคุณผู้ชมครับ อะไรอะไร กดคนที่สาม ชึบอ่าคนนี้ท่านผู้ชมบอย บิ๊ก อะไรสักอย่างตู้ไดมอนด์ ตันที่ร้อยห้าสิบตู้ปืนตันที่ร้อยห้าสิบตู้โกตันที่สองร้อยห้าสิบโอเคครับน้องเขามาให้ข้อมูลเนี่ยว่าตู้ไหนตันเท่าไหร่ท่านผู้ชมครับ ก็พี่ถามไปในคลิปเหมือนกันว่าตู้อะไรมันตันเท่าไหร่เพราะมันมีระบบตันของมันอยู่ไงร้อยห้าสิบเลยเหรอโห เอาเรื่องอยู่เนี่ย โอเคท่านผู้ชมครับน้องก็เป็นผู้โชคดีท่านผู้ชมครับคนที่สามนะ ก็ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะท่านผู้ชมครับก็เป็นผู้โชคดีคนที่สามที่ได้ไป โอเคท่านผู้ชมครับก็ ไปลุ้นกันต่อท่านผู้ชมว่าใครได้อีก นี่ อ่ะฮะ ต่อไปครับคนที่สี่ เอ้ยไอคนนี้ <laughs> คนนี้ เอฟ ซี ประจำช่องพี่เลยนะไอรูปวันพีเนี่ยคนนี้วันพีคนนี้ได้ท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะเพราะว่า เขาเป็น เอฟ ซี ประจำแต่ผมอ่านชื่อไม่ออก <laughs> เออ เอฟ ซี ประจำได้ด้วยเว้ยเที่ยวนี้
ไม่เป็น เป็น เอฟ ซี ประจำนะอ่านชื่อไม่ออก
มาครับจังหวะนี้เป็นคนที่สี่ที่ได้ไป โอเค อืมเรียบร้อยคุณผู้ชมครับเติมให้แล้วนะท่านแพงอะไรเนี่ย เอฟ บี ท่านแพงนะคุณผู้ชม ก็เป็นคนที่สี่นะต่อไปคนสุดท้าย ชื่อใครจะเป็นคนได้คนสุดท้ายเอาเลยคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันคุณผู้ชมเหลืออีกห้าสิบสี่คนนะที่ยังไม่ส่งคอมเมนต์มาจึ๊บเรียบร้อย ใครเนี่ยแชร์แล้วครับติดตามแล้วอ๋อคนนี้ที่ว่าใส่แท็กคุณผู้ชมถ้าเกิดใส่แท็กเนี้ยบางทีชื่อมันจะโดนนี่คุณผู้ชมคือโดนไปอยู่ไอ้ตรงที่ว่าเออ คือไงคอมเมนต์แบบว่าเหมือนเข้าข่ายว่าสแปมคุณผู้ชมครับแต่ว่าพี่เป็นคนไปแก้ออกมานะคุณผู้ชมเพราะว่า น้องเม้นถูกกติกาอยู่นะคุณผู้ชมครับแค่ว่ามาใส่แท็กเฉยๆ โอเคคุณผู้ชมครับก็จัดไป คนสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมก็รับไปนะคุณผู้ชมเป็นบัตรไกหน้านะ มูลค่ายี่สิบบาทคุณผู้ชมครับถามว่าพี่แจกเท่าไหร่พี่แจกยี่สิบบาทคุณผู้ชมครับเป็นบัตรไกหน้ามูลค่ายี่สิบบาท ถามว่าทำไมพี่ไม่แจกเยอะ ยอดดูพี่น้อยครับช่วงนี้คืองบพี่น้อยมากโอ้ชื่อน้องภาษาจีนน้องอยู่ น้องเป็นคนที่ไหนเนี่ย <laughs> ก็ตามนี้คุณผู้ชมครับก็เป็นอันว่าแจกครบเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับห้าใบคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมในวันเสาร์นี้ก็นี่คุณผู้ชมนี่คือหนึ่งในคนที่ได้รางวัลคุณผู้ชมครับก็เอาหัวใจไปก่อนหนึ่งคน ดูสิคือสิคนที่เหลืออยู่ไหน โอเคคุณผู้ชมครับพี่ว่าพี่จะไล่ให้หัวใจคนที่นี่อันนี้จำได้อยู่คนนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเสาร์หน้าพี่ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับน้องน้องครับขอแค่น้องมาเม้นเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับเสาร์หน้าอย่าลืมมาเม้นให้พี่ด้วยนะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีโอกาสได้ทุกคนเพราะว่าคือมันเป็นระบบสุ่มถ้าเกิดน้องดวงดีน้องก็ได้คุณผู้ชมครับนี่ไงคนนี้จำได้อยู่เมื่อกี้ แล้วอีกคนหนึ่งใครนอ พี่จำไม่ได้ว่าใครอีกคนที่ได้ จะตามให้หัวใจคนที่ได้ก็ หาไม่เจอ จำอีกคนไม่ได้คุณผู้ชมครับก็ว่าตามนั้นคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใคร ที่อยากได้บัตร Garena ฟรีแบบนี้คุณผู้ชมครับก็เสาร์หน้าอย่าลืมนะคุณผู้ชมครับก็จะมีกิจกรรมที่จะเขียนว่าพี่จะเขียนปกคลิปไปเลยว่ากิจกรรมแจกบัตร Garena แค่นั้นเอง คือถ้าน้องเห็นชื่อกิจกรรมนี้นะปุ๊บไม่ว่ารูปปกมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่น้องกดเข้ามาเลยครับกดเข้ามาแล้วเม้น ยู ไอ ดี ไว้แค่นั้นพอ แค่น้องเข้าเม้น ยู ไอ ดี น้องก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกับพี่แล้วคุณผู้ชมครับช่องพี่ไม่มีอะไรมากครับแค่ทุกวันเสาร์เข้ามาเม้น ยู ไอ ดี ในคลิปพี่เพื่อลุ้นรางวัลแค่นั้นเองส่วนวันอื่นถ้าน้องแบบว่าไม่อยากดูพี่ผมขี้เกียจดูก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับขอแค่วันเสาร์น้องเข้ามาน้องก็ มาเม้น ยู ไอ ดี ไว้แบบเนี้ยคือมาเม้น ยู ไอ ดี ทิ้งไว้ไม่ต้องพูดอะไรเนี่ยเม้น ยู ไอ ดี เฉยก็ได้เนี่ยเม้น ยู ไอ ดี เฉย แค่นี้ก็พอครับมีสิทธิ์ได้หมดเนี่ยเม้น ยู ไอ ดี เฉยก็ได้แล้ว เพราะว่าอย่าระบบสุ่มมาปุ๊บโดนน้องน้องก็ได้เลยอะไรอย่างงี้ เนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีโอกาสได้หมดทุกคนครับเนี่ยเห็นปะเม้น ยู ไอ ดี เฉยไม่เม้นอะไรไม่เม้นอะไรเลย แค่นั้นก็ได้คุณผู้ชมครับแค่น้องเข้ามาเม้น ยู ไอ ดี ก็พอทุกวันเสาร์ถ้าเกิดแบบว่าคือมันไม่เสียตังค์ครับน้องคือ เผื่อว่าน้องแบบเลื่อนไปเลื่อนมาวันเสาร์เปิดเข้า YouTube อย่างเงี้ย ก็แวะเข้ามาเม้น ยู ไอ ดี ทิ้งไว้ก็ได้ครับเผื่อน้องเป็นผู้โชคดีแล้วน้องจะเป็นคนได้ไป แต่ถ้าเกิดแบบว่าน้องแบบว่าเอ้ยชอบแนวกิจกรรมแนวสุ่มแนวแบบกิจกรรมสายฟรีอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามแล้วก็ดูคลิปช่องพี่ได้นะครับเพราะพี่จะสอนเกี่ยวกับกิจกรรมสายฟรีแล้วก็ เป็นพวกแนวสุ่มของแนวรีวิวกิจกรรมนะครับส่วนใครที่ อยากดู stream ก็ฝากติดตามเพจ PJ TPE ด้วยคุณผู้ชมครับแป๊บนึง เพจ PJ TPE ปลอดภัยปะเนี่ย เพจ PJ TPE นี่ครับคุณผู้ชมเพจผมนะคุณผู้ชม ก็ปกติเดี๋ยวนี้พี่ย้ายมา stream อยู่ในเพจคุณผู้ชมก็ stream มาได้สองวันสามวันแหละเพิ่งจะเริ่ม stream คุณผู้ชมครับก็สามารถมาดูกันได้คุณผู้ชมครับที่เพจก็จะมีถามว่าทำไมถึงย้ายมา stream เพจเพราะว่ามันเปิดเพลงได้ครับพอดีว่า พี่อยากฟังเพลงตอน stream นะคุณผู้ชมพี่ก็เลยย้ายมา stream เพจก็สามารถที่จะเข้ามาแบบว่าเอ้ยติดตามกดถูกใจเพจพี่ได้คุณผู้ชมครับนี่คือเพจ PJTV นะเป็นเพจของพี่จริงๆนะครับชื่อเพจก็ได้ชื่อเดียวกับชื่อช่องพี่เลยคุณผู้ชมก็ฝากนิดนึงนะครับก็สำหรับใครที่ เข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมก็ฝากหน่อยนะกันฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PJTPE พี่ด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ จบแล้วไปแล้วคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เว็บขั้นเทพคุณผู้ชมครับก็ถ้าใครที่ต้องการจะเติมเกมแบบถูกๆคุณผู้ชมใครที่แบบว่าอยากเติมเกมแบบถูกๆผมก็แนะนำ เว็บขั้นเทพคุณผู้ชมครับถูกจริงอะไรจริงนะคุณผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็ใส่ไปเลยคุณผู้ชมครับนี่เห็นว่าบริการเติมถูกคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่าถ้าใครอยากได้ ice wall ถามว่าเติมเท่าไหร่ครับก็เติมไปที่ อันนี้สี่สิบแปดอันนี้แปดสิบเจ็ด ถ้าอยากได้ ice wall พี่แนะนำให้เติมนี่คุณผู้ชมครับเติมนี่ก็ได้ห้าร้อยเนี่ยเติมอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทคุณผู้ชมก็สามารถรับ ice wall ไปได้แล้วคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครอยากได้ ice wall ก็สามารถมาเติมได้คุณผู้ชมเว็บขั้นเทพนะคุณผู้ชม item code ก็มีขายคุณผู้ชมหายไปไหนหมด นี่คุณผู้ชม item code เฮ้ย กล่องสกาไททันคุณผู้ชม สุดจัดโอ้ไม่ใช่แค่กาไททันเดียวคุณผู้ชมครับพอกดเข้ามานี่กล่องของดีแท็ก มีกล่องลูกซองควงอันนี้มีแล้ว กล่องสกาไททันอีโวคุณผู้ชมครับแล้วก็กล่องชุดนะคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งซื้อโค้ดกันได้นะคุณผู้ชมครับสำหรับเว็บนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับมีคลิปอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่พลาดบัตรแกหน้าของอาทิตย์นี้ไปรออาทิตย์หน้านะคุณผู้ชมครับวันเสาร์หน้าพี่มาแจกบัตรแกหน้าเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมมาเม้น ยู ไอ ดี พี่ด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายครับ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด